มันรุมแล้วน้ำงามเขางาม เอาต้นนี้คือบ่เอา บ่เห็น
บ่ทันเอามานี่ยังขาดสองต้นเดี๋ยวสิไปเอามาอยู่ ต้นไม้บ่มี เดี๋ยวเสียวมาใส่เดี๋ยวไปเอาต้นไม้มาให้ ทีมงานก่อนพี่น้อง ไปปลูกแล้วแล้วพี่น้อง ปลูกแล้วเรียบร้อยหดน้ำพร้อม การปลูกบักพร้าวปลูกแบบนี้เด้อพี่น้อง เอานอนไว้ ปลูกแล้วก็หดน้ำ สิมาปลูกต้นไม้พี่น้อง มาปลูกต้นไม้แซมหน้า ในหน้า ทีมงานมาแล้ว ต้นไม้มาแล้ว บรรยากาศครึ้มอยู่แต่ว่าฮ้อนฮ้อนพี่น้อง นี่ต้นไม้ฮะ คนลงซะก่อนบ่นะพีดบัน เอา
มันที่คนใส่นี่เป็น
คนใส่หยัง
ปลูกไร่ใดปลูกเยอะ
โอ้คักเถอะเนาะ
เอามางอปลูกมันจังไดบัด ยิ่งนี่บ่ยี่หลี
จังว่าสิกะสิปลูกไปหมองใดมันมีหมองปลูกปลูกที่ปลูกไปโลดแล้วนั่นนะพีดเนาะ
นี่เอาไว้น้ำหอมคุ้นนี่เอาลงเพิ่งหลุมเอาลงแล้วจัง
จ้า แม่นจ้า เอาต้นหยังใส่ก็เอาใส่บักซิดาหมักอีหยังไปสั่น
อันนี้เขาขุดฝังนี่ลูก
มาปลูกต้นไม้พี่น้อง ทีมงานสายลุยเพิ่นมาลงแขกปลูกต้นไม้เด้อพี่น้อง อันนี้ก็เป็นที่สปก ที่ดินทำกินเนาะแม่นบ่ซอยดาว
สปก
สปกเพิ่นก็
4-01
จ้าเพิ่นก็มี โครงการว่านักเกษตรเนาะ
เกษตร
ของจังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละพี่น้องของ
ในพื้นที่ดินปฏิรูปที่ดินของสปก
จ้ะ เพิ่นก็เอาต้นไม้มาแจกตามโครงการเพิ่นบัดนี้เฮาก็
คือหยัง
บัดนี้เฮาก็มาปลูกพี่น้อง นี่จ้ะ
ปลูกในพื้นที่ปฏิรูปที่ดิน
จ้ะ ปลูกบ่ไหวปลูกผู้เดียวบ่ไหวเฮาก็เล่า ทีมงานเฮาทีมงานสายลุยเฮานี่แหละพี่น้อง มาซอยปลูก นี่ อันนี้ปุ๋ยเพิ่นก็แจกพร้อม
จ้ะได้หอดปุ๋ยได้หอดต้นไม้
ปุ๋ยอินทรีย์
ปุ๋ยนี่
จ้ะ
ก่อนไข่คือหยังสปก
หนูอย่าเราจริงก็จริงไปปลูก
ปลูกเพิ่นกับปลูกกัน ย่ามฝนมันจังบ่ตายมันจังยั่งพี่น้อง ที่จริงตามหัวหน้าเพิ่นแนะนำเพิ่นว่าหลุมหนึ่งนี่ให้ปลูกสองอย่างสองต้น
สองสามต้นพุ่นแหละ
เฮาสิเฮ็ดจังซั่นมันจังเบิดจังสิ
ซั่นก็ได้เบิดอยู่
มันหลาย ฝุ่นมันหลาย
ใส่สองชนิดก็ได้เด้อค่ะ
เพิ่นว่าจังซั่นเด้เนาะ มื้อนั้นเพิ่นบอก
ต้นหนึ่งมันจะเป็นฝรั่ง ต้นหนึ่งมันจะเป็นมะม่วงก็ได้นะ
เอาพี่เลี้ยงบ่
จ้ะ ใส่สองก็ได้นะคะ
ต้นเดียวแล้วซั่นไอ้พวงว่าไปต้นเดียวก็ต้นเดียว รอบแรกสักกัน
บ่แม่น เขาอยากอันนี้ไหม เห็นบ่แต่ต้นเดียว
อยากเอาพี่เลี้ยง
เขายังเอาเป็นสองกิ่งสามกิ่งเนาะ
นี่ อันนี้เป็นต้นเงาะพี่น้อง มีต้นมะม่วง ต้นเงาะ
โอ้ หมากลำไยยามเป็นหน่วยข่อยเด้อ สิมาจองก่อนหมู่
จ้า พวกปลูกนั่นแหละต้องมาซีมก่อน
มาฆ่าแมงซะก่อน
<laughs> อันดับแรก ก่อนสิมากินมาฆ่าแมงซะก่อนบ่
แมงมักคัก
อันเธอพวกเห็นมันไกลบ่ล่ะข่อยไว้ให้
นี่ เอาดาว เอา เจ้าก็เหน็บใส่กระเป๋าเจ้าไว้ ตัวเจ้าเป็นฝ่ายปลูก เหน็บใส่กระเป๋าไว้
นี่จังสีมันไข่เหรอนี่ เห็นบ่นี่ นี่มันมีราก
โอ้ รากมันเดินแล้ว จังสิมีโอกาส
มะม่วงมันรากไม่เดิน
มันมีโอกาสยั่งเนาะนี่เนาะ
100% นี่
อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
ลำไย
ลำไย
ไม่ใช่เงาะนะ
เออ
อย่าเอาไป
เอา
เดี๋ยวมาลงนี้
เอา มันสิบ่
บ่ เอามา เป็นขยะ
เออ มันขยะบ่ย่อยสลาย มันสิบ่เป็น
ย่อย เดี๋ยวมันก็ย่อยนี่ไง
เหรอ
ย่อยนะ นานไปมันก็ไม่อยู่หรอก
หมากฝรั่ง โอ้ย บ่อึดอยู่อึดกินละพี่น้อง อีก
ปีหน้าปีใน
ปีหน้าเนาะ ปีหน้าปี อีก 2 ปี อีก 2-3 ปีพี่น้อง
ง่ายโพดดีจ้า
ดินดีดีเนาะ บ่ค่ะ แต่เฮาไปปลูกอยู่ดงคูฮอดแต่บ่ดินดีปานนี้เนาะ เดี๋ยวดาว บ่ได้ขุดได้เลิกปานนี้ซ้ำเนาะ
ที่เขาถมที่
ดินแบบใหม่ๆเลยพี่น้อง ดินเอามาถม บาดนี้คันเฮาปลูกแล้วมื้อนี้คันฝนตกลงมานี่พอดีมับเนาะ
โอเคเลย
เพราะว่าช่วงฝนสิตก
โอกาสรอดหลายกว่าดง
รอดหลายกว่า
เพราะว่ามันสูง
แล้วก็หม่องเหมาะพร้อมเนาะนี่เนาะ
เหมาะสมที่สุด
ได้หม่องเหมาะปลูกพี่น้อง
เราจะทำที่ให้น้ำมันอยู่ไง
น้ำสิบ่ไหลผ่านแม่นบ่
เออ ให้มันไหลใส่ต้นมันนี่ล่ะ เต็มนี่จังมันออก
หืม บ่จงไว้หม่องเกี่ยวเขาให้เขา เขาสิมาเอาเรื่องอีกเด้อตินี่
ปลูกรด ปลูกรด เขาย่างมันไปหน้าก็ได้
เขาเจ้าก็สิย่างขามเอาดอกน้อย เจ้าก็สิย่างขามเอาดอก โอ้ รถเกี่ยวมันสิขามบ่ได้ติ
ทั้งรถเกี่ยวเขา เดี๋ยวไว้แล้วจะมาเขา
อันนี้ปลูกนำคัน คันแท้
นี่ล่ะสิได้กินพวกนี้ล่ะ
จ้า คันนาพี่น้อง เขาเอิ้นว่าคันนาทองคำ พุ่นนาก็ยาวลงไปพุ่นละพี่น้อง นาแปลงนี่ก็หาไร่
คันแท้มันก็ใหญ่อยู่
คันใหญ่อยู่ มันสามารถปลูกได้อยู่เนาะ
จ้า
ตั้งแต่ต้นแดงมันก็ยังเกิดยังอยู่ได้พวกนั้นเห็นบ่
แม่น
คันมันนะพีช นี่คันมันใหญ่ส่ำต้นแดงมันก็โอเคตัวนี้ แม่นบ่สันเจ้าว่า
ต่อไปบ่ต้องเฮ็ดดอกนะ ที่เป็นสวนผลไม้เลยหม่อง
แม่น
บ่ต้องเฮ็ดดอกนา เฮ็ดสวนผลไม้
ยังสิคักตัวเนาะ เอาที่ที่ไปโหลดหน่อยเพื่อมันตาย เพื่อมันตาย เพื่อมัน
จะคือจังไหนจังว่าปลูกพี่เนาะ คือดีแท้
คือเที่ยวก่อนคือบ่ทัน
ดี
ไปปลูกพุ่นปลูกเสียหายคัก
ปลูกเสี่ยงนี่บ่เสี่ยงเด้อนี่
บ่เหลว เสี่ยงอีหยังดี
มีควายมาท่องเที่ยวพร้อม
นี่กลางๆ เป็นหยังจังบ่อยากปลูกนำมันริมรั้วนำชายแดนเขาเจ้า ย้านมันมีปัญหา
ค่ะ ย้านมีปัญหา
แม่น
บ่มีปัญหา
เฮาปลูกในนาเฮาโลด มันบ่พอสิเป็นอีหยังย้อนดอก
จ้ะ เฮาก็บ่ดู
สามัยผลซื่อๆ เนาะ
ต้นว่าใหญ่เลยค่ะ ต้นต่ำๆ กำแพงอีพ่องก็สิดีตัว
แม่น
คือว่าสิเป็นดินนวลค่ะ
ดินดีคักเนาะหน่อยเนาะ ดินบ่แก่นมันยามฝน
ว่ามันสิเบิดแต่สองคันแท้นี่บ่
มันบ่มันเป็นดอกแล้ว
ใส่ไก่มีแต่สิได้กินหน่วยเนาะ
นี่บ่ปลูกต้นนี่บ่
ปลูกบ้านนี่จ้ะเอาไปทางหันไปทางนี้จ้ะ
เอาโต๊ะสิปลูกบ่เท่า
นี่ พี่น้อง บ้านได้แล้วเฮาก็ยังปลูกอยู่ ปลูกต่อๆไปอยู่
เห็นนี่อยู่ ตาพี่มองพี่เห็นแหกบ่
เอ๊ะผม เอาไว้ซะปลูกได้เลยผมตัดไว้แต่งไว้แล้ว
เอาไว้เนาะ
เอาไว้จักอัน
เพียว่ามันแข็งแรงมัดไว้
เอาผมตัดไว้แล้วปลูกตามเลย
อันนี้ต้นขนุน ต้นหมากนี่พี่น้อง นี่
โอ้ไม้มันหลุด อันนี้มันหลุด
ข้าเจ้าก็สิมีใหม่ไปนำเนาะ
จ้ะ นี่ใหม่ค่ะนี่ใหม่
ปลูกเลยจ้ะ
ขนุนพันธุ์
ปลูกเลยจ้ะ
พันธุ์หยังเนาะค่ะนี่
พันธุ์ดีเด้นี่ พันธุ์ของสปก มันมีพันธุ์นี้อย่างแน่ขนุน
จำอีหยัง
ลุงสิริลุงสุริยา
สุริยา ว่ามันจำปาดะเนาะ
ลุงสุริยาที่ดาว ลุงสุริยาพี่น้อง
อยู่นี่คือบ่มีกกไม้
จักสิได้ไปหามาเฮ็ดใหม่เถอะ
ย่างโอพ่วงไปเอาอยู่
ดินกระซุยดีเนาะ
จ้ะ ก็งามคักดิน
เขาเพิ่นก็ไข่อยู่ได้ปีนค่ะ
อันทางนี้มีน้ำขังอยู่เขานี่ อุ้ยกอบักใหญ่เลยเขาพี่น้อง
งามอยู่เด้อเนาะเขาเนาะคือว่างามอยู่เด้อ
จ้ะ เอาหมวกจ้ะปลูกไว้น้ำเหมือนกันแท้
มันดินงามแล้วเขาเนาะ
มันรุมแล้วน้ำงามเขางาม เอาต้นนี้คือบ่เอา บ่เห็น
บ่ทันเอามานี่เนี่ยขาดสองต้นเดี๋ยวสิไปเอามาอยู่
ต้นไม้
ต้นไม้บ่มี เดี๋ยวเสียวมาใส่เดี๋ยวไปเอาต้นไม้มาให้ ทีมงานก่อนพี่น้อง ทีมงานปลูกเฮากับเป็นฝ่าย สนับสนุนฝ่ายขนต้นไม้ ลุยพ่วงกับขนต้นไม้ ปลูกไปได้ ใกล้สิแล้วแล้วล่ะพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้ว เหลือบ่หลายต้น ปลูก ใกล้ๆแดนกันนี่พี่น้องอันนี้แดนเพิ่นนี่เพิ่นล้อมกำแพงแล้ว อันนี้ฝรั่ง ฝรั่ง กิมจู ฝรั่งอหย่างน้อนี่เนาะ อันนี้บักม่วง พันธุ์อหย่างกระบงจักพี่น้อง สิประมาณนี้พี่น้อง เอา เบิดละตัวนี้พวง กล้วยปลูกแล้ว ดาวอันนี้เจ้าสิเอาบ่นี่ บ่ ติ พุ่น ติ
ต้นน้อยนี่ไผ่ตรง ต้นใหญ่น่ะสร้างมน โอ้ย เดี๋ยวพวกเอาไปใส่หรอก พวกบ่เห็นหรอก
นี่ ปลูกนี่ซะเนาะดาวเนาะ ต้นหนึ่งเนาะ นี่ เอานี่ซะอันหนึ่ง
ต้นไผ่นี่มันสิงำ อยู่นี่มันสิงำต้นซุมนี้
บ่งำดอก บ่ให้มันงำดอก
โอ้ย ต้นซุมนี้น่ะมันกินบ่ได้
บ่งำดอก ดาว ต้นบ่พอเป็นใดดอก
ต้นไผ่ก็ได้อยู่หั่น มันก็พอเอาไปแล้วบ่
เอา
มีไผ่ใหญ่อยู่ต้นหนึ่งพี่
เอามาให้เจ้าเบิดซะซุมนี่ เนาะพวง เอาพ่อซะ นี่ให้ดาวซะ อ่ะ ประมาณนี้พี่น้อง เรียบร้อย แดดพอดี ปลูกแล้วพอดี เดี๋ยวจังสิมาอัปเดตให้เบิ่งว่า หลังจากเฮาปลูกไปแล้วพี่น้อง ยาวไปเลย นำข้างฮั้ว นำไฮ่นา นำคันนาพี่น้อง ทีมงานสายลุยเฮามาซอย จ้า ไปปลูกแล้วแล้วพี่น้อง ปลูกแล้วเรียบร้อยหดน้ำพร้อม การปลูกบักพร้าวปลูกแบบนี้เด้อพี่น้อง เอานอนไว้ นี่ปลูกแล้วก็หดน้ำ
เอานอน
ไป มามาเอารถมุเจ้าจอดไว้นี่ก็ได้ ไปข้าวเดียว ไป
คือบ้านเลย
บ้านนี้แม่นเลยค่ะมันสูงไปนี่
มาเถอะ จอดได้นี่ละ
ไปไปพี่น้องกลับแล้ว ไปแล้วจ้า